สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอาจารย์แม่สิริ เจ โอ ทู นะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี น้องอิงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ก็ถ้ารับเข้ามาฟังก็รบกวนนะคะ กดติดตามช่องอาจารย์แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมาฟังกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่เก้านะคะมิถุนายนวันนี้คือวันที่เรานัดกันนะคะ ที่จะมีการชมนะคะ หมอลำคณะใหม่นะคะ หมอลำคณะใหม่ล่าสุดที่ตั้งเลยนะคะ ก็คือคณะมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นะคะ หรืออนอัวบันเทิงศิลป์นะคะ ก็มีผู้นำทีมงานที่ไม่อยากเป็นผู้นำแล้วนะคะ เพราะต้องจ่ายค่าตัว น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันที่พ่อการชัยแจ้งมาว่าจะมีการไลฟ์สดนะคะ ที่เอ่อที่ทำการ แปดเก้าเก้า หมู่ห้านะคะ ที่บ้านหนองคูศรีสะเกษนั่นเองนะคะ ก็ น้องอิ๋งก็มีการเอ่อเชิญชวนนะคะ ศิลปินหน้าใหม่ที่จะมาเข้าร่วมมุ่นอุ้ยปุ้ยมากกว่า สามสิบ ชีวิตเลยนะคะ ที่จะมานะคะ คร่าวๆนะคะ ก็มีหลายคนเลยค่ะ ศิลปินจากวงหนึ่ง แล้วก็วงสองนะคะ คนที่เคยมางานแตกซั่วๆที่สังกัด แล้วก็ปิดวงไปแล้วนะคะ คือแตกซั่วๆคราวที่แล้ว ก็จะมาออดิชั่นใหม่ในคราวนี้นะคะ แล้วก็มาเสริมกันหลายคนมากๆเลยนะคะ เอ่อ คนที่ เอ่อ ต้องมีอยู่แล้วนะคะ สี่ห้าคนที่เราคุ้นเคยก็เช่น คือ เอ่อ โต้โผ พ่อนะคะ พ่อของผู้นำวงนะคะ พ่อเอกหนองคูนะคะ พ่อเอกหนองคู มีแม่หน่อยนะคะ มณีศรีสกลนะคะ พ่อการชัยนะคะ พ่อนนท์นะคะ แล้วก็พี่เอ็งจี้ อย่างเงี้ยเป็นต้น คุณหน้าคุณตานะคะ ส่วนศิลปินนะคะ คนเก่าๆก็มีแม่แก้ม ใช่ไหมคะ แม่แก้ม พี่บาส พี่เบียร์ แต่ว่าคนใหม่นี่สิ พี่อ๋อ พ่อบ่าวเอกรัตนบุรีด้วยนะคะ คนเก่านะคะ ที่เอ่อไปออดิชั่นแล้วก็ปิดวงลงแล้วนะคะ แต่สวยๆ แต่คราวนี้มุ่นอุ้ยปุ้ย หรืออนอัวบันเทิงศิลป์นะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งก็มี คู่ขวัญจากวงสองนะคะ สาวน้อยสองคือพี่ฮอดดี้ แล้วก็พี่ปอมแปมนะคะ แล้วก็พี่ฟิล์มด้วยนะคะ ทีมเล้าไก่นะคะ ก็มา เนาะ มาด้วยกัน แล้วก็มีเอ่อนางยักษ์ด้วยนะคะ พี่หมิวนะคะ พี่หมิวก็ตอบรับว่าจะมาแล้วนะคะ ก็กำลังเดินทางเข้าสู่บ้านหนองคูนะคะ เอ่อ ที่ทำการของปุ้ยกันกันแทบทุกคนเลยนะคะ พี่ปอมแปมก็เมื่อเช้าทำคลิปว่ากำลังเดินทางอยู่นะคะ ส่วนเอ่อของวงเอ่อวงสองอีกคนนึงคือใคร อ๋อน้องฟ้าใสนะคะน้องฟ้าใสสถาพรก็ว่าจะมาอีกคนหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ ลูกศิษย์ครูแบ้ น้องโซเฟียนะคะน้องโซเฟียโอ้ยที่กล่าวมานี่ก็แบบเป็นอะไรที่โอ้เยอะมากแล้วเนาะนะคะมีบาสพี่เบียร์ก็กำลังเดินทางนะคะตอนนี้มีเสริมจากวงหนึ่งก็คือพี่ตันนะคะแล้วก็น้องบอมแบมเนาะมาพี่ตันก็ต้องเป็นมาเป็นนักดนตรีนะคะพี่ตันทำคลิปว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เตรียมแคนนะคะเตรียมพิณเตรียมแคนเครื่องดนตรีประจำตัวของพี่ตันก็จะมาช่วยในงานนี้นะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีพี่ช้างด้วยนะคะพี่ช้างจักรพันธ์ก็มานะคะพี่ช้าง โอ้โหแบบรับรองว่างานนี้คับคั่งมากเลยนะคะที่กล่าวมานี่ก็เป็นสิบยี่สิบชีวิตแล้วและยังจะมีคนอื่นที่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเสริมหรือเปล่า นะคะโอ้งานนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะเอ่อเปิดวงตอน ยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่มนะคะปิดวงเที่ยงคืนนะคะยี่สิบสี่นาฬิกาเต็มอิ่มเลยค่ะสี่ชั่วโมงนะคะพวกเราก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจ มุ่นอุ้ยปุ้ยนะคะโดยหัวหน้าผู้ทีมงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะงานนี้ ก็ครั้งที่แล้วแต่ส่วนเราก็หัวเราะแล้วก็สนุกสนานนะคะทั้งวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยคนเข้าชมเป็นสองหมื่นคนเลยสองกว่าเลยโอ้โหสูงสุดตั้งสองหมื่นเจ็ดในคืนแรกนะคะแล้วก็ สุดท้ายตอนช่วงเตยลาแต่ละคืนก็อยู่ที่ หมื่นสองหมื่นทั้งนั้นเลยนะคะก็แสดงว่า งานเนี้ยคืนเนี้ยอาจจะถึงสามหมื่นก็ได้เรามาดูกันว่าพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายจะเข้ามาเชียร์ลูกสาวแล้วก็ทีมงานนะคะมุ่นอุ้ยปุ้ยกันมากน้อยแค่ไหนต้องขยายสังกะสีกี่ครั้งนะคะแล้วก็มาสนับสนุนนะคะให้เขาพวกพวกเขาได้มีกำลังใจนะคะในช่วงปิดวงรวมตัวแล้วก็สร้างความสุขให้กับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะในวาระที่ต่างกันเนาะมุ่นอุ้ยปุ้ยเขามีมีคนที่สนับสนุนนะคะคือหนังคายอ้อค่ะนะคะเราก็อย่าลืมนะคะคายอ้อก็จะฉายวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่เดือนนี้ที่จะถึงก็คือ วันปิดวงนะคะวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะคะมาลัยวันนี้ที่จะทำก็เพื่อปิดวงน้องนะคะวันนี้มุ่นอุ้ยปุ้ยนะอยากได้ทะลุล้านนะคะก็ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ดูคลิปอาจารย์แม่นะคะก็ช่วยกันส่งข่าวนะคะแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนน้องนะคะก็อยากให้ถึงล้านเร็วๆนะคะแล้วก็อยากเห็นอุ๋งอิ๋งมีความสุขนะคะแล้วก็คือเป็นการทดแทนนะคะสิ่งที่น้องพวกเราทำแล้วก็ผิดหวังสองรายการมาก็ครั้งนี้แหละขวัญใจมหาชนนะคะทำให้ เรื่องระบือไปเลยว่าขวัญใจมหาชนแท้จริงก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะอุ๋งอิ๋งเป็นขวัญใจของพ่อแม่พลังเงียบพลังไม่เงียบทุกคนนะคะเราก็อยากเห็นน้องเอ่อมีความสุขก่อนที่วันที่จะปิดนะคะปิดฤดูกาลนะคะหยุดพักผ่อนแต่น้องเชื่อว่าไม่ได้หยุดพักผ่อนวันรุ่งขึ้นนะคะก็ต้องทำงานหนักตลอดจนถึงกับเอ่ออันนี้เลยนะคะถึงกับช่วงไคออฟเปิดแล้วฉายแล้วก็ยังต้องเดินสายอีกนะคะน้องช่วงเนี้ยสองเดือนเนี้ยจะเหนื่อยมากๆนะคะก็เป็นขวัญกำลังใจ และน้องก็ยังห่วงพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่จะเดินทางไปไหนนี่มาไหนน้องก็จะห่วงเสมอนะคะแล้วก็กิจวัตรประจำวันของอุ๋งอิ๋งก็เรียบง่ายนะคะเป็นเด็กดีน่ารักนะคะแล้วบ้านนี้คือสร้างรอยยิ้มให้เราได้ทุกวันนะคะดูจากคลิปพ่อกานต์ชัยหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีขำๆฮาๆทุกอย่างอาจารย์แม่ก็อยากจะทำคลิปนะคะเล่าเรื่องของบ้านที่รีวิวของพ่อกานต์ชัยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้ทำแน่ๆว่าความสนุกสนานของการที่อยู่กับครอบครัวน้องอิ๋งเราก็จะไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าพอเข้าไปเราก็ได้ความสนุกสนานความบันเทิงรับพลังบวกตลอดเวลาแล้วอาจารย์แม่ก็เชื่ออีกว่ามุ่นอุ้ยปุ้ยในคืนนี้นะคะก็จะให้ความสนุกแก่พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนให้หายคิดถึงนะคะเพราะกานต์ชัยบอกไว้ว่าคืนนี้จะมีมาลัยแค่สองประเภทนะคะก็คือสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมาลัยรวมนะคะเพราะว่าศิลปินมากหน้าหลายตาเดี๋ยวบรรดาพ่อๆที่เขาเป็นผู้ดำเนินการนะคะเขาจะงงมากมายนะคะก็ทำแค่สองพอนะคะก็ก็จะดีนะคะง่ายง่ายต่อการบันทึกบัญชีนะคะพ่อฮักทั้งหลายที่ดูแลเป็นแอดมินก็จะได้สะดวกด้วยนะคะ วันนี้ถ่ายทอดที่ช่องของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เหมือนเดิมนะคะเข้ามาจับจองนะคะโดยไวๆเลยนะคะทุกคนอาจจะแม่ตื่นเต้นมากอยากรู้ว่าเอ่อมันจะไปทางไหนการรำสามเรื่องรวมเป็นหนึ่งนี่มันสนุกแค่ไหนแล้วก็อยากเห็นแต่ละคนมาแสดงศักยภาพนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะอย่าข้ามโฆษณานะคะก็ฝากกดฝากเชียร์ชมชอบเอ่อคลิปอาจารย์แม่ก็กดติดตามไว้นะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ติดตามแล้วก็เรามีอาจารย์แม่มีไลฟ์สดทุกวันประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่านั้นเข้ามาคุยกันได้นะคะก็สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงปังๆนะคะ